And a new card for Arsenal
หมดเวลาพอดี
to head the Gunners.
และตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับเราเก็บสามแต้มได้แล้วครับโอ้โห แม่งสุดๆสำหรับแมตช์นี้นะโอ้โห ปัสสาวะเหนียว <laughs> ตอนนี้
Kickstart his
เพื่อนๆได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับไอรอนแรมเดลนะ ก็โอ้โหมีจุดผิดพลาดสองครั้งใหญ่ๆแต่ว่าแหมนะ ในวันที่ฟอร์มไม่ดีครับแต่ว่าเราสามารถมีแต้มได้ตอนนี้ พี่มิเกลอาร์เตต้าได้เข้ามาพูดคุยกับกัปตันเอเรนการ์ดนะครับคลายฮาวเวิร์ดลงมาเป็นฮีโร่
Andy Townsend and
<laughs> เอาสิ
So it may
เอาสิ
prettiest performance
เอ อนะครับ
for Arsenal, the courtesy
ขณะนี้เราขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งครับมีสามสิบแต้มครับพี่น้องบวกสิบเจ็ดนะแมนซิตี้มียี่สิบเก้าแต้มและลิเวอร์พูลมียี่สิบแปดครับตอนนี้เราเป็นจ่าฝูงนะเป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกหลังจากผ่านไปสิบสามนัดนะครับไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะแอสตันวิลล่าจะสเปอร์หรือใคร มีผลยังไงไม่รู้ครับแต่สิ้นสุด แมตช์ที่สามแมตช์ที่สิบสาม Arsenal เป็น จ่าฝูงครับ <laughs> ผู้รักษาประตูของทาง เบรนท์ฟอร์ดได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจไอรอนแรมเดลนะครับโอ้โหแล้วก็ ตอนนี้กล้องจับมาที่ พี่ข้าวนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเลยพี่เบลต้ากอดคอหายหวัดเลยครับโหโล่งใจนะวิ่งกอดคอไปเลยเนี่ยตอนเนี้ยเออ ผมคงไม่สามารถให้ดูภาพได้นะครับพาไคฮาวเวิร์ดนะครับไปหากองเชียร์นะกอดคอไปเลยพาไปหากองเชียร์แล้วไปขอบคุณกองเชียร์นะครับอืมผมคงไม่สามารถดูภาพได้นะเพราะว่าเป็น ลิขสิทธิ์นะก็กลัวจะเอาเป็นเอาเป็นภาพบรรยากาศให้เห็นแล้วกันโอ้สะใจมากสำหรับพี่มิเกลอาร์เตต้าครับ โอ้โหมาช่วยชีวิตการเปลี่ยนตัวมาช่วยให้เราเก็บสามแต้มได้จริงๆนะโอ้แต่กล้องก็ยังจับภาพมาที่ ไอรอนแรมเดลบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งจริงเพราะว่ามีจุดผิดพลาดนะมีจุดผิดพลาดที่คงจะต้อง เอ่อคงต้องมีการพูดถึงแน่นอนนะครับตอนนี้คายฮาแวร์ตเป็นฮีโร่เลยเพื่อนๆเข้ามาตบหัวกระบาลกันบานเลยตอนนี้ <laughs> โอ้โห นะครับตอนนี้โอเว่นฮากิฟกำลัง วิเคราะห์สถานการณ์พูดถึงไอรอนแรมเดลอยู่
The support you can see in the stands from the fans for Aaron Ramsdale, you can just see how much it means to him as well.
อืม คงเป็นจุดสำคัญนะครับเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ สถานการณ์ชัดเจนมากขึ้นเขาพูดอย่างนี้นะสถานการณ์น่าชัดเจนมากขึ้นว่าใครควรจะเป็นมือหนึ่งนะครับหรือว่ายังไงนะ ประมาณนี้ มันเห็นได้ชัดนะมันเห็นได้ชัดจริงๆโอ้คลายฮาแวร์ตเลยกลายเป็นฮีโร่ไปแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังมีรอยยิ้มนะครับสำหรับสำหรับแอรอนแรมเดลครับยังมีรอยยิ้มอยู่ ยังไม่เห็นดาวิดลายาลงมานะ แต่กัปตันเอริกาดเข้าไป
It's lovely to see that support, as you said, from the fans.
พูด คุย นะครับแล้วก็มีกองเชียร์ตัวน้อยๆนะยัง ชูผ้าพันคอแรมเดลแรมเดลอยู่นะครับโอ้ นะอ่าสถานการณ์ณตอนนี้ล่าสุดครับเรานำอยู่สามสิบแต้มครับแมนซิตี้อันดับสอง ยี่สิบเก้าลิเวอร์พูลยี่สิบแปดครับท็อตแนมฮอสเปอร์แข่งสิบสองแต่มียี่สิบหกนะแอสตันวิลล่าแข่งสิบสองมียี่สิบห้านะครับและนิวคาสเซิลตอนนี้อยู่อันดับหกครับมียี่สิบสามแต้มเราเป็นจ่าฝูงอ่า เดี๋ยวเรามาคุยกันขออนุญาตเบาเสียงก่อนโอ้โห หืดขึ้นคอต้องใช้คำว่าหืดขึ้นคอครับเพราะว่าตัวเบรนท์ฟอร์ดก็ยกระดับเกมมาได้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะช่วงท้ายช่วงครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเขา เขายกระดับเกมแล้วมีการโต้สวยๆนะมีการโต้สวยๆมีการต่อบอลแบบไม่กลัวเรานะครับทิ้งบอลมาข้างหน้าเนี่ยนะแล้วก็เราเองด้วยพละพลังพละกำลังก็เริ่มจะอ่อนล้าครับแต่ว่า ก็ อย่างที่เห็นทั้ง กาเบรียลมากันเยสทั้งวิลเลียมซาลิบาช่วยกันวิ่งช่วยกันสอดช่วยกันรับช่วยกันวิ่งช่วยกันใส่นะโอ้โหก็ถือว่า วันนี้นะโอเค อ่ะมาดูรายชื่อก่อนนะครับรายชื่อ starting line up เลยครับแหมเป็นตามคาดจริงครับผู้รักษาประตูยังไงเราเป็นเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นแอรอนเลมเดลครับแล้วก็แบ็คขวาอย่างที่คาดการไว้จริงๆครับเมื่อวานนี้เป็นทาครีโรโทมิยสุครับมาเล่นเป็นแบ็คขวาแล้วก็ในลายของคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของเราครับกาเบรียลมากันเยสกับ วิลเลียมซาลิบาครับทางซ้ายเป็นพี่อเล็กซานเดอร์ชินเชนโกกองกลางวันนี้ครับพี่ข้าวดิคันไลครับได้เล่นมาตำแหน่งได้ลงมาเล่นตำแหน่ง กองกลางตัวรับเป็นตำแหน่งถนัดเลยนะครับได้เป็นตำแหน่งที่ถนัดเลยนะแล้วก็มีเลโดทอสซากับมาร์ตินโอเดนการ์ดครับหายเจ็บกลับมาตอนบัดนี้ยังไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเตะบอลอัด กัปตันเมอร์กัปตันโอ๊ตของเรานะครับ โดนอัดบอลแบบหนักหน่วงมากจนต้องถอนตัวแล้ววันนี้ก็กลับมาฟิตซ้อมครับทั้งหน้าขวาเนี่ยก็เป็นบุกโยซาก้าครับทางซ้ายเป็นกราเบียนมาตีก็มาติลี่แล้วก็เป็นกราเบียนเจซุสเป็นหน้าเป้านะครับตัวสำรองเราก็มีทั้งเบนไวท์นะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียยักคุปคิวอเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันวันอาทิตย์จะพูดถึงรายละเอียดของเบนไวท์นะครับมีข่าวลึกมาว่าโอ้โหเบนไวท์เนี่ยมีอาการอะไรบ้างทนทนเล่นทนเจ็บมาขนาดไหนตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาจนกระทั่งร่างกายไม่ไหวจนกระทั่งถึงขนาดที่น็อกเลยล่าสุดนะครับ เรามีทั้งยากุบเควิออมีเซดิกโซเลสมีจอร์กินโยลิเตลสันเอเลนี่คลายฮาวเวตและ คาวจาคอบไฮเป็นผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งครับคาวไฮก็เรียกคาวไฮนะเรายังไม่มีทั้งเอมิลสมิธโลครับพี่โทมัสปาเตแล้วก็ฟาวิโอวิล่าติดโทษแบนนะครับทางลูกพี่ของโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือชาวเดนมาร์กก็ส่งมาร์คเฟรเคนครับวันนี้ก็เหนียวจริงๆมาร์คเฟรเคนเป็นผู้รักษาประตูมาในระบบ ห้าสามสอง เลยนะครับมีอ่าเซแมนกบโดสนะครับมีอาเจอร์มีพินนอกมีเบนมีแล้วก็มีจาเนลนะครับเป็นแผงหลังนะตรงกลางก็มีแฟรงค์โออาโอเยกามีนอตกาแล้วก็ ยามุลุกนะครับแล้วก็หน้าเป้าสองคนก็มีเอมบูโมกับตัวของวิซ่าสองคนนี้ป่วน สองคนนี้ป่วนกดดันของเราเลยกดดันแผงหลังของเราเลยครับแล้วก็จนเกือบที่จะได้ประตูนะอ่ะเริ่มเกมก็แบบขลุกขลักเล็กน้อยต้องใช้คำว่าขลุกขลักเล็กน้อยแล้วก็ ต้องยอมรับว่า อ่าเบรนท์ฟอร์ดเขาก็เล่นตามเทคนิคของเขาคือการตั้งรับตั้งรับและโต้แบบสวยๆและเบรนท์ฟอร์ดโต้สวยจริงๆนะครับ วันเมื่อวานนี้มาเกมวันนี้นะครับเป็นการเล่นแมตช์ที่สองร้อย ของ Arsenal นะครับแล้วก็ ในการเจอกันเนี่ยสี่นัดหลังเนี่ยเรา แพ้แค่ครั้งเดียว นะครับแพ้ครับพูดง่ายคือตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาเนี่ย ไม่เคยแพ้เลยในตลอดสี่เกมหลังชนะสามเสมอหนึ่งนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่แพ้ใครในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์มาละสิบสี่นัดนะครับสิบสี่นัดเพราะนั้นก็ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายพี่มิเกลต้าแล้วก็เป็นแมตช์ที่สองร้อยด้วยนะครับสถิติการชนะของพี่มิเกลต้าเนี่ยกับ Arsenal เนี่ยห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับมากกว่าอาร์เซนเวนเกอร์อีกนะสถิติสองร้อยนัดเนี่ยถือว่าโอเคครับอ่ะใน clean sheet ออกมาเนี่ยโอ้โหเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆผมมีแหล่งข่าวผมส่ง clean sheet ขนาดนี้มาคิดดูแล้วกันว่าแหล่งข่าวผมขนาดไหน <laughs> ส่งมาถึงขนาดนี้เลยขอบสนามเลยนะเป็น clean sheet ขอบสนามเลยนะแหมขิงซะหน่อยครับแล้วก็ เมื่อวานไอรอนแรมเดลหลังจากที่ถูก drop นะถูก drop ที่ดาวิดไดยาขึ้นมาเป็นตัวจริงเนี่ยนี่เป็นเกมแรกในรอบสิบสองแมตช์โอ้โหก็ถือว่านานพอสมควรนะ นะเป็นเกมแรกในรอบสิบสองแมตช์ที่ได้ลงครับเนื่องจากเดวิดไลยาติด ต้นสังกัดเดิมนะครับ เมื่อวานนี้มาไม่ใช่เมื่อวานเนี่ย รูปเกมของเราก็มีการบุกครับทอสซานะมีโอกาสส่องนอกกรอบนะแล้วก็ นาทีที่สิบครับนาทีที่สิบห้านี่แหละ โอ้โหถ้าลูกนี้เสียประตูนะผมว่าเราพังแน่ๆนะเราพังแน่ๆได้บอลกันเราบิวอัพบอลไงนะแล้วก็ เคลียร์บอลไปมาแล้วบอลมาเข้าเท้าไอรอนเดลแล้วมีการรู้สึกว่าลังเลไง ลังเลเพื่อนอยู่เต็มเลยนะลังเลว่าจะยึกยักยึกยักจะเอาจะจะเล่นลูกสั้นจะให้ใครดีกลายเป็นว่า มันเกิดอาการลั่น <laughs> ใช้ว่าการลั่นถูกบีบเข้ามาครับแล้วในที่สุดเนี่ยเอ๊ะคนที่บีบก็คือไอซูม่าใช่ป่ะไอตัวของไอวิซ่าวิซ่าวิซ่าเองมันก็ปาด ไปให้ตัวของไอเอมโบโมโอ้กลายเป็นว่าช่วงจังหวะนั้นนะครับเราผมคิดว่าผมเสียประตูแน่นะคิดว่าเสียประตูแน่ แต่ต้องชมพี่ข้าวพี่ข้าวแม่งปฏิกิริยาแม่งโคตรมันสมองเลยอะ พอเห็นจังหวะที่ถูกฉกบอลได้พี่แกวิ่งลงไป ที่เส้นทันทีแล้วก็เป็นจังหวะที่บอลแม่งมาหาพี่ข้าวจริงๆครับแรมเดลเซฟไม่ได้แล้วนะโดนยิงปั่นโค้งมากลายเป็นติดพี่ข้าวโอ้โหลูกนั้นนะต้องบอกเลยบอกว่า ถ้าพังนะ มันพังทั้งทีมแล้วก็พังทั้งใจเลยใจของแรมเดลมันจะแตกสลายเลยถ้าลูกนั้นเสียนะครับหลังจากที่บอลถูกเคลียร์ไปปุ๊บเนี่ยทั้งอ่าทั้งบีชินโก้ทั้งอะไรก็เข้ามาให้กำลังใจแรมเดลนะตัวพี่ข้าวอะไรก็มาให้กำลังใจแรมเดลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกือบหลังจากที่เราเกือบเสียประตูนะเราก็มีจังหวะนะครับมีจังหวะเคาะบอล เจาะตามช่องครับชินโก้ก็มีโอกาสตักให้ทอสซามงนะเชซุสก็มีโอกาสยิงแล้วก็ติดบล็อกเนี่ยประมาณนี้ครับนาทีที่สามสิบหก เอาอีกแล้วบอลอยู่ในมือของไอรอนแรมเดลครับจะออกบอลเร็วก็ได้นะ แต่ด้วยอาการที่มัน มันไม่มั่นใจหรือเปล่ามันไม่มั่นใจหรือมันมีอาการแบบ ไม่จะพูดว่าไงดีวะ พี่แกขว้างบอลแป๊กลงดินอ่ะอัดอัดบอลลงดินแล้วถูกตัดก็เกือบอีกอ่ะโอ้ยเกือบเสียประตูอีกแต่ว่าจังหวะนั้นพอเราตัดมาได้กลายเป็นเราได้โต้นะได้โต้แต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเออแหม แต่นาทีที่สี่สิบสองครับเราได้ประตูนะเราได้ประตูจากการที่กาเมจิซุสได้จังหวะโหม่งโหม่งซ้ำแล้วก็ประตูเขาอะไอ้เฟรเกนปัดออกมาครับไปเข้าทางของเดโนตัสซาก็โหม่งเข้าประตูไปจังหวะนั้นก็เฮแล้วนะ ทุกคนในทีมก็เฮหมดแล้วแต่กลายเป็นว่ากรรมการเรียกกลับมาเช็คนะครับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะออฟไซด์และสุดท้ายแม่แกก็ตีเส้นจริงๆตีเส้น ออฟไซด์โดยเท้าของเรโนทัสซานะครับ ออฟไซด์ที่เท้านะก็โอเคไม่ว่ากันนะก็ตั้งแต่ Arsenal โดนตั้งพี่มิเกลต้าเองก็ไม่ได้โวยวายไม่ได้อะไรครับยอมรับคำตัดสินแต่มิเกลต้าก็ยังพูดเลยนะ ไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นผมจะถูกทำโทษอะไรปุ๊บผมก็จะพูดแบบตรงไปตรงมานี่แหละนี่ค่ะคือคำพูดของพี่มิเกลเตต้านะครับจบครึ่งแรกก็ เสมอกันไปศูนย์ศูนย์ครับครึ่งหลังลงมาเนี่ยกลายเป็นว่า ตัวของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยยกระดับขึ้นมาได้สามารถที่จะโต้ของเราได้ในขณะที่ของเราเริ่มเลยมีความรู้สึกตื้อๆตันๆใช้คำว่าตื้อๆตันๆจริงๆนะครับ ไปขวาพี่อย่างน้องบีบูโยสก้าเนี่ยอือหือ มีความรู้สึกว่าถูกซ้อนสองซ้อนสามตลอดอ่ะ เราจะเห็นได้เลยครับบีไม่แทบไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสสับไกลเลยมั้งเนี่ยตลอดทั้งเกมนะไม่แทบไม่มีโอกาสสับไกลเลยนะแล้วก็ได้แต่ถ่ายไปถ่ายมาครับแล้วก็ ตัวของเบรนท์ฟอร์ดเองเขาก็ใช้จังหวะที่จะโต้นะใช้จังหวะที่จะโต้ครับไอ้นาทีที่สี่สิบหกนะพี่โอเล็กซานเดอร์จินโก้ก็ช่วยเคลียร์บอลจากเส้นอีกแล้วโอ้โหบอลมันคลุกคลิกคลุกคลิกลูกนั้นก็น่าเสีย มันแบบโยนมาแล้วมาเป็นแผงแล้วบอลมันคลุกคลิกคลุกคลิกเข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วพี่พี่โก้ช่วยเคลียร์ออก <laughs> นะครับนี่เขาให้ดูไฮไลท์มีวันนี้มีดาเลนเบน นะครับมีดาเลนเบนในลูกในประตูครับลูกอ่าดีแคนไลท์เปิดมาให้ทางกัปตันโอเอนการ์ดทางขวานะอ่าแล้วก็ยึกยักนิดนึงก่อนปาดปาดมาให้บูโกโยซาก้าเปิดเข้าไปตึ้งเข้าหัวคายฮาแวต <laughs> กลายเป็นน้องบีได้แอสซิสต์นะแล้วน้องบีแอสซิสต์เขาให้ดูการเข้าทำ เนี่ยมันก็ต้องมีอย่างนี้มั้งครับโยนยาวยิงไกลโยนยาวยิงไกลมันต้องมีบ้างช่วงครึ่งหลังเนี่ยโอกาสยิงไกลของเราแทบไม่มีมีแค่สองครั้งมีช่วงหลังๆขึ้นมาสองครั้งเท่านั้นเองนะมันก็ต้องยิงให้กองหลังพะวักพะวงมั่งนะครับนั่นแหละก็ในที่สุดครับเราก็เปลี่ยนทั้งกาเบรียลเจซุสออกเอาเอ็ดดี้เอเทียลงมานะเปลี่ยนเอาคลายเอาแวต <laughs> เอาคลายเอาแวตลงมาและคลายแวตอยู่ในสนามแป๊บเดียวนะก็ได้ลูกยิงลูกประตูลูกนี้เลยนะครับก็ถือว่าพี่ต้าเปลี่ยนตัวได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเปลี่ยนตัวได้แบบ ถูกต้องถูกจังหวะถูกเวลาจริงๆนะส่งคลายแวตมาแทนนะครับแล้วก็แทนกาเบรียลมาเตลี่อยู่ประมาณนักสิบนาทีในที่สุดปุ๊บเราก็ได้ประตูจากคายอาแวตก็ถือว่า ช่วยชีวิตนะช่วงหลังเราก็ส่งพี่จอจินโยมาแทนกัปตันเอ็นการ์ดแล้วก็ส่งเบนไวท์ลงมาแทนบูกโยซาก้าเพื่อเป็นการปิดเกมครับแล้วเราก็ปิดเกมได้แม้ช่วงท้ายเบรนท์ฟอร์ดจะมีการหือมีอือนะครับมีหือมีเออเข้ามาก็แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ครับก็ โอ้โหต้องบอกว่า มันเป็นสามแต้มที่ล้ำค่าจริงครับเป็นเกมเกมที่พอดูแค่ชื่อชั้นเหมือนจะง่ายนึกออกป่ะ <laughs> ดูแค่ชื่อชั้นเหมือนจะง่ายแต่พอไปเล่นจริงๆนะครับด้วยบรรยากาศเสียงเชียร์ของเขาความฮึกเหิมนักเตะของเขาเราก็เราอย่างที่ผมเคยบอกหลายครั้งนะครับอ่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบการทำทีมของพี่โทมัสแฟรงค์นะอ่าถ้าเบื่อใครตามดูนะแล้วก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาวางแผนมาดีนะครับแต่ในที่สุดความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนี่เขาให้ดู <laughs> ให้ดูลูกเอที่ ปึดปัดปึดปัดของพี่อารอนเรมเดลอ่ะโอ้โหมันก็ มันเป็นจุดหนึ่งครับที่เอางี้พูดได้ง่ายเลยนะ คงจะ หายข้อสงสัยกันแล้วในเรื่องของ ของประตูเรื่องชัยชนะไว้ก่อนนะในเรื่องจุดที่เราได้เห็นเนี่ย คงได้เห็นแล้วว่าสมาธิแล้วก็ความนิ่งอะไรต่างๆเนี่ย เราต้องยอมรับนะครับว่าดาวิด รายาตอนนี้เหนือกว่า ยอมรับโดยตรงยอมรับในสิ่งที่เราเห็น นะสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เป็นอยู่เนี้ยเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วแรมเดลไม่มีความนิ่งตอนนี้ มีอาการหลายคนก็บอกว่าเพราะไม่ได้เล่นยิ่งไม่ได้เล่นคุณจะต้องกลับมาลงสนามคุณจะต้องยิ่งแสดงความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับเพื่อนสังเกตไหมหลังจากที่มีอาการเหวอสองครั้งเสร็จปั๊บเนี่ย เพื่อนแทบไม่บิวอัพเลยครับ ช่วงครึ่งหลังมาแทบไม่บิวอัพเลยครับโยนยาวอย่างเดียวสังเกตไหมแล้วโยนยาวแล้วก็บอลโยนยาว มันต้องห้าสิบห้าสิบแล้วอ่ะพอโยนยาวสาดยาวนั้นทุกอย่างมันห้าสิบห้าสิบเพราะนั้นสิ่งที่พี่เมต้าก็คงเห็น หลายคนก็คงเห็น <laughs> นะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงในเรื่องของการขับเคี่ยวชิงตำแหน่งของประตูหมายเลขหนึ่งของทีมตอนนี้นี่จังหวะที่ลูกที่พี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้ครับแม่งไอ้โมเปแม่งไอ้ตัวนี้ก็ตัวแสบมงเกือบจะเข้าประตูแล้วตัวไอ้ พี่อเล็กซานเดอร์ชินโก้โอ้โหช่วยไปเซฟ โอ้ยถือว่ามากับดวงด้วยนะครับนะลูกนี้มันจะออกแล้วไอ้ตัวของไอ้ มันเปิดเข้ามาแล้วก็มันเข้าหัวไอ้โมเปโมเปก็เบียดทาเคโรโตมิสุครับบอลมันจะเข้าอยู่แล้วอ่ะโอ้พี่โรเตนโดโจก็มันกระโดดตีบอลออกโอ้นะถือว่า อ่าหายใจหายคอคล่องหน่อยสำหรับแบบนี้ครับไปเยือนเราไม่ง่ายอยู่แล้วนะอ่ะก็สรุปก็คือตอนนี้เราสามารถกลับมาเป็นจ่าฝูงได้ครับในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมนะผมว่าคงมีประเด็นหลายๆประเด็นแน่ๆนะครับแล้วก็เรื่องของบทสัมภาษณ์เรื่องของ บรรยากาศหลังเกมอะไรเดี๋ยวคงมาพูดคุยกันอีกทีของอีกวันละกันนะครับก็ มันก็มีสองมุมอย่างที่บอกครับชัยชนะ ชัยชนะที่ ก็ต้องถือว่าชื่นชมนะในวันที่ฟอร์มไม่ดีแต่เราได้สามแต้มนึกออกป่ะ นะเพราะว่าคู่แรกเนี่ยเขาเสมอมาให้เราแล้วอะ คู่แรกเสมอให้เราแล้วเราคงจะต้องเอานะนักเตะก็เอาแหละนักเตะก็เอาเพียงแต่ว่าเราเจอการต่อสู้ที่สุดๆของ ของเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้สัมภาษณ์ไคลฮาวเวิร์ดนะครับ อ่าตอนนี้สัมภาษณ์ไคลฮาวเวิร์ดแต่ผมคงไม่อยู่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ ก็โอเคนะก็ประมาณนี้ครับเรากลับขึ้นไปเป็นจ่าไม่ได้กลับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง เป็นการขึ้นนำเป็นจ่าฝูงครั้งแรกหรือเปล่าของฤดูกาลนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นการทำเป้าหมายที่สำเร็จครับด้วยผลงานและด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นใจจากคู่แรกที่เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง โอ้ถ้าแมนซิตี้ชนะ สี่หนึ่ง ในแรงจูงใจเราก็คงจะน้อยแหละนะครับแล้วก็ต้องตามดูอีกทีนะครับกับเรื่องของเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะอาการบาดเจ็บตอนนี้ ที่มีก็คืออย่างที่เห็นครับนอกนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ครับผมจะมาเล่า ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังของหลายๆคนที่เราไม่รู้นะเรื่องของทำพี่เอ๊ะตกลงพี่โทมัสปาเตต่อสัญญาหรือยังเอ๊ะหลายคนอยากรู้ใช่ไหม <laughs> ผมมีคำตอบแล้วแต่ผมยังไม่บอกผมบอกวันนั้นผมค่อยบอกอีกที <laughs> นะก็เออเป็นไว้เป็นยังไงครับบรรยากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็มาพูดคุยกันละกันเอ้าวันนี้ไม่ทันได้ขายของเลยมัวแต่ดีใจกับผลการแข่งขันนะครับฝากด้วย น้ำมันสมุนไพรตาดอกโมกนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปจากบางปะมาสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับเปิดและปาดนะ ช่วยบรรเทาสูดดมนะโอ้ช่วยอย่างดีเลยช่วยให้หายใจคล่องคอหายใจคล่องจมูกโล่งนะครับบรรเทา แมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับแล้วก็ส่งสามสิบบาททั่วไทยทั้งเจ็ดใบสะระแหน่พิมเสนการบูนลูคาลิปตัสครับเป็นส่วนผสมชั้นดีเลยที่ เป็นทำให้เกิดเป็นน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกผู้สนับสนุนช่องของTeeHuayนะครับยังไงก็ฝากสนับสนุนด้วยเพราะว่าถ้าท่านช่วยกันอุดหนุนก็ติดต่อมาได้ทางไลน์ครับต้นครับ T O N T C I B หรือก็ทาง Facebook กฤตภาสเดี๋ยววันนี้ได้เลยนะท่านสนับสนุนสินค้าตัวนี้เขาก็มาสนับสนุนช่องต่อนะและช่องกันได้อยู่ได้นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้นะก็โอ้นี่ก็ประมาณ ตีสองสี่สิบสี่แล้วตอนนี้กำลังสัมภาษณ์ใครแบบเดี๋ยวผมจะดูแล้วเก็บตกบรรยากาศให้ละกันทางช่องของอ่า ที่เขาถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเบื้องลึกเบื้องหลังมาฝากอีกทีวันนี้เจอกันเช้านึกเช้ามืดเลยนะก็ฝากดูไลดูอ่าคลิปมันด้วยแล้วกันครับโฆษณาก็ดูดูกันหน่อยอย่าเพิ่งไป กดข้ามแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับTeeHuayด้วยบอลเราชนะแล้วกลับมาชนะกลับมาสู่เส้นทางอีกทีแล้วก็เดี๋ยวมาตามเบื้องหลังเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามีเตะกับแชมเปี้ยนลีกด้วยนะเดี๋ยวมาดูความเคลื่อนไหวกันอีกทีละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บตกมาให้อีกทีนะจ๊ะวันนี้เช้าหน่อยก็ฝากดูกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับพักผ่อนกันให้แบบสบายใจเลยวันนี้นะนะเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับสำหรับผมวันนี้ต้องเอาซะหน่อยนะนะไม่ได้กินเร็วรู้สึกร่างกายนะต้องช่วยหน่อย เม็ดฟูแดง แรงฤทธิ์นะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์แล้วนะ <laughs> วันนี้วันอาทิตย์แล้ว สวัสดีครับ จ่าฝูงจ่าฝูงนี่เกือบไม่ได้บินแล้ว ทันแดน <laughs> เกือบไม่ได้บินแล้ว โอเคสวัสดีครับ